สวัสดีครับ นี่ ดินพังทลายนะครับ พื้นที่ลาดชันนะครับ นี่ อันนี้ผมกำลังแก้นะครับกำลังแก้ สูงนะครับ ที่สูงผมกำลังแก้เรื่องหน้าดินพังทลายนะครับผมเอาตะไคร้มาปลูกไว้ก่อน แล้วก็ห่มดินไว้ก่อนนะครับ ผมจะฟางมาห่มนะครับ ฝนตกหนักมากเลยอันนี้เอาเศษ ต้นข้าวนะครับที่ถอนมาปลูก มาห่มไว้นะครับ ฝั่งนี้แก้ด้วยการเอาฟางมาห่มนะครับ แล้วเมล็ดข้าวมันยังอยู่นะครับ แล้วก็ มันเกิดนะครับก็จะ มีต้นข้าวขึ้นยึดหน้าดินไว้นี่ผมกำลังแก้นะครับ ผมกำลัง เอาตะไคร้มาปลูกนะครับ ฝั่งนั้น พออยู่นะครับ ฝั่งนั้นพออยู่แล้ว นะครับ เพิ่งมาปลูกได้สามวันเองนะครับ นี่นะครับ น้ำยังลงมาอยู่นะครับ แต่ผมก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ข้อแตกต่าง ฝั่งนี้น้ำก็จะหมดแรงนะครับ ผมใช้เสวียนนะเอ่อใช้ตะข่าย นี่นะครับ ตะข่ายในไผ่สานกันนะครับ เป็นช่องเล็กๆ กว้างเท่าฝ่ามือนะครับ สานไว้แล้วก็ เอาคลุมหน้าดินไว้นะครับ คลุมหน้าดินไว้แล้วก็ตอกไม้ยึดไว้นะครับ ยึดไว้ ยึดไว้เสร็จ แล้วก็เอาตะไคร้มาปลูกนะครับหรือพืช อื่นก็ได้นะครับ มาปลูกนี่นะครับ ยึด ตะข่ายไว้ ต่อไป กอตะไคร้ก็จะยึดนะครับ เกิดขึ้นมามันก็จะยึดไว้ ยึดตะข่ายไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตะข่ายไป นะครับ ฝั่งนู้นถ้าทำเหมือนกัน มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ นี่ผมทำไว้ทำกับไม่ทำนะครับ มีข้อแตกต่าง นะครับพอทำไว้มันก็จะลดการ พังทลายหน้าดินได้เยอะนะครับ ในพื้นที่ ดินถมใหม่นะครับ ดินสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ใช้ตะข่ายสานแบบนี้นะครับ แล้วก็กดวางลงไปนะครับ กดวางยึด ลงไปนะครับ จะมีสลักไม้อยู่นะครับ แล้วก็ระหว่างช่องตารางเนี่ย เราก็ปลูกถั่วปลูกฟักทอง ปลูก พืชเลียดินได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเลือกตะไคร้นะครับ ตะไคร้เยอะนะครับ แล้วก็โตเร็วนะครับ ก็ใช้เวลามาสักสองอาทิตย์มันก็เริ่ม เริ่ม เกิดแล้วนะครับ ฝั่งนู้นตะไคร้ต่อไป เดี๋ยวอนาคตก็จะมีภาพ เยอะนะครับ ภาพเยอะ ผมจะมาถ่ายอีกนะครับ ว่า วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ดูที่ว่าเราจะแก้ได้ไหมครับ การพังทลายหน้าดินนะครับ โดยการใช้ ตะข่ายนะครับ ตะข่ายไม้ไผ่นะครับ ผมด้วยฟางด้วยนะครับ แล้วก็การปลูกพืชนะครับ บางคนถ้าไม่มีอะไรก็มีเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด ไร่อย่างเงี้ย ก็มาหยอดได้นะครับเพื่อช่วยให้ดินเซ็ตตัวก่อนนะครับ ให้ดินเซ็ตตัวนะครับ เพราะมันเป็นดินใหม่นะครับ ขอบคุณครับ